เอาบรรยากาศคาดไฮ่ไถนามาฝากค่ะ แดดร่มลมตกนี่ค่ะ มาคาดไฮ่คาดนาแล้ว อันนาหว่านเด้อค่ะเด้อ สิเนี่ย จักหน่อยคาดแล้วแล้วเพิ่นก็สิปล่อยน้ำออกค่ะ หว่านข้าวแล้วก็สิปล่อยน้ำออกนะคะ เบิ่งนกอันมาบักหลายค่ะ เพิ่นฮู้ว่าหม่องใดคาดนา เพิ่นก็สิมานี่ล่ะค่ะ หาอยู่หากินของเพิ่นเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศคาดไฮ่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เอารถตีเอา ตีดิน เอารถตีดินนะคะ จ้า นี่ล่ะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ จ้า บรรยากาศก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ คาดไปเรื่อยๆ คาดเสร็จแล้วเพิ่นก็มอบ บัดนี้ มอบให้ดินมันเสมอเสมอ เสร็จแล้วก็มาหว่านข้าวค่ะ นี่ล่ะค่ะ วิธีเฮ็ดข้าวนาตมเนาะค่ะเนาะ นาหว่าน ไม่ใช่นา บ่แม่นหว่านแห้งค่ะ อันนี้ว่าเขาเรียกหว่านตมนะคะ อันนี้หว่านตมค่ะ ไม่ได้หว่านแห้งนะคะ ก็สิประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ จ้า นี่ล่ะ เพิ่นก็มาเข้าฤดูกาลทำนาแล้วค่ะ จ้า ประมาณนี้แหละ จ้า คาดไปเรื่อยๆ นี่ล่ะค่ะ ก็แล่นขอบ เวลานั้นก็หว่านข้าวแล้วก็มาปล่อยน้ำออกค่ะ จ้า นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศเนาะค่ะเนาะ อุ้ย นกสะออนนกพี่น้องเอ๋ย พี่น้อง นกบักหลายค่ะ มีแต่นกค่ะ พู้นเพิ่นมาหากินของเพิ่นเนาะ เพิ่นหม่องใดเพิ่นฮู้ว่าคนมาคาดนามาไถนา เพิ่นก็สิมาลงบักหลายค่ะ นี่ล่ะค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ จ้า พู้นเพิ่นมาแซวๆ งานนี่ก็ใหญ่เติบค่ะ เพิ่นก็มาตีดิน จ้า มาตีดิน นี่ล่ะค่ะ จ้า ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ จ้า เพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อย นี่ล่ะค่ะ พู้น นี่แผนกหว่านแล้วก็แล้วเรียบร้อยก็มาหว่าน ผู้หว่านก็หว่านค่ะ บัดนี้ เพิ่นก็หว่าน อันนี้ แปลงนี่น่าจะ 3 ไร่กว่าอยู่นะคะเนี่ย นี่ล่ะค่ะ แล้วเพิ่นก็สิมาหว่านข้าวบัดนี้ จ้า ประมาณนี้ นกหลายหลายพี่น้อง เพิ่นมาหากินของเพิ่น นี่ล่ะประมาณเพิ่นบ่ย้านคนเนาะ เพิ่นเคย เพิ่นคุ้นเคยเนาะค่ะเนาะ จ้า นี่ค่ะ เอาบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนามาฝากค่ะ ยามมื้อแลงก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ ชิลๆ ชิลๆ ค่ะ จ้า นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าฟ้าวเวียนหัวเด้อพวกเจ้า